ฮัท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 โอ้โห ไม่ได้ป่วยจริงนะคะ acting ให้ดูเฉยๆว่าคนเราเนี่ยเวลาป่วยมันก็เป็นประมาณนี้ แต่อาการป่วยมันก็มีเยอะแยะมากๆเลย
การไอ การจาม การเจ็บคอต่างๆ เราก็มีอาการไม่เหมือนกันเนาะ
เพราะฉะนั้นนอกจาก I'm sick I feel sick แล้วยังมีคำอื่นๆ ประโยคอื่นๆ อีกนะคะ ที่ใช้บอกว่าป่วยอะไม่ค่อยดีเลยสภาพวันนี้นะคะ เช่น I'm not feeling well I'm not feeling well หรือ I don't feel well I don't feel well แต่ไม่ใช่ความรู้สึกนะ แต่หมายถึงสภาพร่างกายอะไม่ค่อยดีเลย อีกคำหนึ่งนะคะ นอกจากคำว่า sick นะคะ ก็สามารถใช้คำว่า ill อ่า I L L ill นะคะ เป็น adjective เหมือนกันค่ะ พูดว่า she's ill นะคะ she feel ill คล้ายๆกับคำว่า sick เลยก็คือรู้สึกแบบป่วยไม่ค่อยโอเค หรือมันจะมี idiom อีกอันหนึ่งค่ะ อุ้ยน่าเอาไปใช้มากเลย I feel under the weather under the weather หมายถึงสภาพร่างกายฉันก็ไม่ค่อยดี อันนึงที่น่าสนใจค่ะ แอบเป็นคำแสลงนิดนึงนะ แต่ใช้คำว่า sick เหมือนกันนะคะ เช่น I'm so sick of I'm so sick of it I'm so sick and tired of something นะคะ ไม่ได้แปลว่าฉันป่วยเพราะสิ่งนี้เสมอไปนะคะ I'm so sick of something หมายถึงฉันแบบเซ็งเบื่อนะคะ ได้ด้วย ทีนี้มาที่อาการป่วยบ้างค่ะ ฉันป่วยแบบนี้ฉันจะพูดว่ายังไง เช่น เป็นหวัด เราก็พูดได้ว่า catch a cold catch a cold หรือ to have a cold to have a cold คือฉันเป็นหวัดเนาะ หรือถ้าไอ เนี่ย ทุกคนน่าจะคุ้นกับคำนี้อยู่แล้วนะคะคำว่า cough cough นะคะ อาจจะใช้เป็นคำนามก็ได้ค่ะ เช่น I have a cough I have a cough นะคะ ก็คือฉันมีอาการไอ หรือจะใช้เป็น verb เลยก็ได้นะคะ เช่น I have been coughing I have been coughing อุ้ยตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วมาถึงจนตอนเนี้ยเขาก็ยังคงไออยู่ หรือจะพูดเนี่ยตอนนี้เลยก็ได้ I'm coughing I'm coughing เลยก็ได้เหมือนกันค่ะ cough ใช้ได้ทั้งเป็นคำนามและก็เป็น verb ค่ะ จามค่ะคือ to sneeze to sneeze เช่น I have been sneezing a lot I have been sneezing a lot มาตลอดเลยตั้งแต่ช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาเนี่ยจามทั้งวันจามตลอดเลย หรือถ้ามันจบไปแล้วในอดีตนะคะ เราอาจจะใช้เป็น past tense ไปเลยก็ได้ อุ้ยเมื่อวานจามเยอะมากเลย แต่วันนี้ไม่จามแล้วนะคะ I sneezed a lot I sneezed a lot เจ็บคอค่ะอ๋อเจ็บคอไปหมดเลย มันแบบอ๋อเจ็บไปหมดเลยนะคะ To have a sore throat I have a sore throat นะคะ a sore sore คือมันเจ็บเนาะเจ็บรู้สึกไม่ค่อยสบายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ To have a sore throat แต่ถ้าเกิดสมมติลงลึกกว่านี้อีกนิดนึงนะ เช่นคันคอนะคะ a scratchy or itchy throat a scratchy or itchy throat ก็คือรู้สึกแบบ คันคอนิดนึงนะคะ ถ้ามีน้ำมูกอันนี้น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ เขาจะมีคำของเขาเลยค่ะนะคะเราบอกว่า to have a runny nose to have a runny nose นะคะ runny มันเหมือนแบบ โอ้โห น้ำมูกไหลพรากออกมาเลยทีเดียวนะคะ a runny nose ก็คือมีน้ำมูก มีน้ำมูกไหลออกมาค่ะ หรือถ้าบอกว่าเราแบบเหมือนคัดจมูกนะคะอาจจะบอกว่า I have a stuffy nose I have a stuffy nose นะคะ ก็คือจมูกมันตันๆ มีเสมหะนะคะ เราอาจจะใช้คำว่า phlegm หรือ mucus phlegm หรือ mucus พูดเป็นประโยคได้ว่า I have mucus in my throat I have mucus มีเสมหะ in my throat ในในคอของฉัน หรือคุณหมอถามว่า โอ้ เป็นยังไง คือมันมีเสมหะค่ะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ไอนะ อะไรเงี้ย I have phlegm but no cough I have phlegm but no cough มีไข้อาการมีไข้นะคะ fever fever I have a fever I have a fever หรือทุกคนน่าจะเคยเห็นบ่อยเนาะคือคำว่า F L U นะคะ flu flu ซึ่งมาจากคำว่า influenza นะคะ เป็นไข้หวัดก็อาจจะพูดว่า I've got flu I've got flu หรือบางทีเขาก็จะมีคำที่เขาใช้ของเขานะคะ I've come down with the flu I've come down with the flu I've got flu I have come down with the flu มึนหัวค่ะ อาการแบบโอ้ยรู้สึกมึนหัวไปหมดเลยอะค่ะแบบโอ้ยคือคำว่า dizzy dizzy เราก็บอกเป็นประโยคได้เลยว่า I feel dizzy I feel dizzy ท้องเสียค่ะอู้ถ่ายท้องมาก ๆ เลยแทนที่จะบอกโอ้ stomach ache stomach ache นะคะ คือแบบปวดท้องธรรมดาเราอาจจะบอกเลยว่า เฮ้ย เราท้องเสียนะคะ diarrhea diarrhea I have diarrhea I have diarrhea หรือถ้าสมมติอุ้ยมันแบบอาจจะมีอาการแพ้หรืออะไรบางอย่าง แต่เรารู้สึกแบบเนี่ยคันมาก ๆ เลย it feels itchy it's itchy here it feels itchy ก็คือคัน มีอาการคัน นอกจากนั้นนะคะ แถมเพิ่มอีกอันนึงสำหรับการเป็นลม ไม่ใช่แบบ to be win อะไร <laughs> เป็นลมอ่าไม่ได้ตรงตัวอย่างนั้นนะคะ ใช้คำว่าเช่น to pass out นะคะ oh she passed out คือแบบอยู่ดีก็สลบไปเลยอะไรเงี้ยนะคะ อาจจะใช้ในสถานการณ์ที่แบบว่าเป็นลมจริง ๆ หรือบางที passed out คือเหนื่อยอะสลบก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าเราจะไม่ใช้ passed away นะคะทุกคนค่ะ passed away นี่คือลาจากโลกนี้ไปแล้วเรียบร้อยเนาะหรืออีกคำหนึ่งคือคำว่า faint นะคะ faint I don't know what happened she fainted คืออยู่ดีก็แบบสลบไปเลยเป็นลมไปเลยนะคะ ก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะ ใครมีอาการป่วยแบบไหนเป็นคำภาษาอังกฤษที่น่าสนใจอีก คอมเมนต์มาแชร์กันได้เลยนะคะ